สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้เจ๊เอ๋ก็อยู่ที่วัดเล่งเน่ยยี่สองนะคะ วันนี้เจ๊เอ๋มาทำการแก้ปีชงค่ะ นั่นก็คือปีกุลนั่นเอง
ลำดับขั้นตอนการไหว้ฝากดวงปีชงค่ะอธิษฐานชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิดจากนั้นเปิดอ่านคำ
ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะคะ ข้างหลังสวยงามมากๆเลยวัดนี้เป็นวัดที่แบบว่ามีสถาปัตยกรรมจีนสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวิธีการแก้ปีชงกันนะคะ ใครแก้ปีชงตามเจ๊เอ๋มาเลยค่ะไป
ตัวปัดตัวสิบสามครั้งฝาก
อันดับแรกนะคะ ชงเนี่ยเราต้องไปซื้อก่อนนะคะ ซื้อชุดแก้ชงก่อน ตรงนี้ ชุดแก้ชงหนึ่งค่ะ เขาบอกให้ขึ้นไปข้างบน
ข้างบน
ใช่
ไป ไม่ต้องเขียนก่อนเหรอ
ข้างบนน่าจะมีที่เขียนนะ
อาป่าจัดไปเดินไปเลย
เขาบอกว่าให้เดินขึ้นไป เดินตามลูกศรด้วย นี่ค่ะ มีจุดให้เขียนข้างบนนะคะ เราเดินขึ้นมาชั้นสอง วันนี้คนไม่เยอะวันจันทร์
ท่านที่จะฝากดวงปีชงนะคะเชิญด้านในเลยค่ะ แล้วนะคะอธิษฐานชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิด จากนั้นเปิดอ่านคำอธิษฐานหน้ากลาง อ่านให้จบทั้งสองหน้ากระดาษนะคะเมื่ออ่านจบให้ปัดตัวสิบสามครั้งปัดจากศีรษะลงสู่เบื้องล่างปัดไล่ออกไปค่ะสิบสามครั้ง ทำแทนคนอื่นห้ามปัดนะคะ ความหมายการปัดตัวก็คือปัดชงปัดเคราะห์ออกไปค่ะสิบสามครั้ง เชิญเลยค่ะ ลำดับขั้นตอนการไหว้ฝากดวงปีชงกับองค์เทพเจ้าไทสวยเอียะปัดไล่ออกไปค่ะสิบสามครั้งทำแทนคนอื่นห้ามปัดนะคะเชิญค่ะ
ไปค่ะทุกคนหลังจากที่เราแก้ชงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูความสวยงามข้างบน ไปเลยค่ะ
และเมื่อปัดตัวเสร็จเรียบร้อยให้ปีชงเก็บใส่ตู้ไม้ด้านข้างก็ได้
ป้าคะ อันนี้กับอันนี้ต่างกันยังไงคะ
มีเสริมดวงชะตาคู่ละสองร้อยค่ะ อันนี้คู่ละร้อย
อ๋อ
ค่ะ ดอกไม้ห้าสิบบาทจ้ะ
อันนี้คือปกติเนาะ
จ้า
อันนี้เท่าไหร่นะ ห้าสิบ
ค่ะ
ร้อยหนึ่ง
อ๋อร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่ร้อยหนึ่งเขาเขียนมาสองร้อยแต่ว่าเขาให้ลดราคามาร้อย
ดอกไม้
คู่ละเหรอคะ
หนึ่ง จ้า
โอ้ไม่ติดอะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่นี่นะคะวัดเหล่งเหลนี่สองนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการแก้ปีชงนะคะ มาที่นี่เลยค่ะ บางบัวทองนะคะไม่ไกลค่ะ อย่าลืมตามเจ๊เอ๋กับเฮียหมีมานะคะ เพราะว่าที่นี่ แต่งกีบเขาเนี่ยจะสวยมากๆ อย่าลืมตามมานะคะ